สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเจลอีกครั้งนะคะใน Jell Story ค่ะ วันนี้นะคะเจลก็จะมารีวิวของนะคะเป็นนี่ค่ะ ไฮไลท์นะคะของ Becca ค่ะหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้จักแบรนด์ Becca แล้วนะคะเขาก็ขึ้นชื่อในเรื่องของไฮไลท์แล้วก็ blush on นะคะซึ่งเราสามารถไปดูผลิตภัณฑ์ของเขานะคะได้ที่ร้าน Sephora ค่ะและวันนี้ของที่เจลจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันก็คือเป็น Highlighter ของ Becca ค่ะสำหรับไฮไลท์ของ Becca เนี่ยจริงๆเขามีสีอยู่หลายสีด้วยกันนะคะถ้าจะไม่ผิดมีอยู่ประมาณ6สีด้วยกันซึ่งสีที่เจลมีแล้วก็จะเอามาให้ทุกคนดูวันนี้เนี่ยเป็นสีที่ชื่อว่าสี Champagne Pop ค่ะรุ่นที่เจลใช้เนี่ยชื่อว่ารุ่น SHIMMERING Skin PERFECTOR Press นะคะเป็น shimmer ที่เจลใช้บ่อยมากแล้วเจลก็เอาไว้อยู่ใน favorite ประจำเดือนที่ผ่านมาด้วยค่ะพอเปิดออกมาเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีกระจกใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็เป็นตัวผลิตภัณฑ์แบบนี้นะคะก็คือจะเป็นกลมๆประมาณนี้นะคะสำหรับสี Champagne Pop เนี่ยเขาบอกว่าเป็นสีที่ฮิตที่สุดแล้วก็มีคนซื้อใช้มากที่สุดค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเจลจะขอให้เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจะมาลองมาทาที่หน้ากันซึ่งเจลเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยถ้าได้ดูคลิปของเจลในคลิปแต่งหน้าหลายๆคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่าเจลใช้ไฮไลท์ของ Becca เป็นแบบเป็นหลักเลยเพราะว่าเป็นไฮไลท์ที่มีเนื้อสีที่สวยติดทนนานแล้วก็มันเล่นกับแสงได้ดีมากเลยอะค่ะเดี๋ยวเจลจะมาลองปัดกันคือตัวเขาเนี่ยค่อนข้างมีฝุ่นเล็กน้อยนะแต่เจลถือว่ารับได้แล้วพอเราทาไปเนี่ยมันก็จะมีความแบบว่ามีความวิงวิงหน้า เดี๋ยวลองปัดดูให้ดูนะ นี่ มีเหมือนความแบบหน้ามันโดยไม่ได้ตั้งใจแสงมันค่อนข้างที่จะแบบโอเวอร์นิดนึงเนาะ ดูข้างนี้ แล้วคือมันเล่นแสงเล่นเงามากเวลาทาไปคือหน้าเราแบบวิงมากดูตรงจมูกทำจมูกหยดน้ำสวย คือตัว Becca เนี่ยราคาก็ค่อนข้างที่จะแพงอยู่เนาะประมาณ1,000 กว่าบาทแต่ว่าเจลว่ามันคุ้มนะถ้าเราลงทุนที่จะใช้ ไฮไลท์สักตัวหนึ่งเนาะเพราะว่าไฮไลท์ดีๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหายากอย่างไฮไลท์ที่เจลเคยเจอเนี่ยบางยี่ห้อเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเนื้อเป็นเนื้อแบบ glitter เลยอะมันไม่ได้เนื้อ shimmer ที่แบบเป็นผงละเอียดแบบเนี้ยไอตัว Becca เนี่ยผงที่ได้มาเนี่ยมันจะเป็นผงที่แบบละเอียดมากมันจะเป็น shimmer ที่แบบ สวยปัดครั้งเดียวรู้เรื่องอะเห็นไหมดูดิ สีแบบแน่นมากเลยอะเนี่ยเจลใช้นิ้วมือนะคะปาดไปตรงผิวอย่างเงี้ย คือมันแบบให้สีที่แบบเล่นแสงเล่นเงามากแล้วจริงๆมันมีหลายสีมากอย่างเจลเชื่อว่าถ้าคนที่มีผิวสีขาวกว่านี้เนี่ยอาจจะเลือกสีอย่างสีโอปอลเนาะเพราะว่ามันจะเป็นสีออกไฮไลท์ขาวๆแต่อันนี้เนี่ยเจลเป็นคนผิวสีแทนออกคล้ำเจลว่าสีทองๆอย่างเงี้ยมันสวยกว่าแล้วก็มันให้อารมณ์สีที่แบบว่าเหมาะกันกับสาวผิวแทนมากกว่าค่ะเดี๋ยวมาตรงนี้บ้างเนี่ยดูดิ แล้วก็เกลี่ยๆเจลว่ามันเป็นไฮไลท์ที่ favorite ของเจลเลยอะแล้วก็คงคิดว่าเปลี่ยนยากเนาะถ้ามันไม่ได้มีไฮไลท์อะไรที่มันหวือหวากว่านี้แล้วก็คิดว่าอยากซื้ออีกสักหนึ่งอันเป็นอีกสีแบบขาวๆแต่คงอาจจะไม่ใช่สีโอปอลเป็นสีจำชื่อสีไม่ได้แต่เจลรู้สึกว่าถ้าได้ลองใช้เนี่ยแล้วลองไปดูเนี่ยมันอาจจะมีสีที่ชอบมากกว่านี้ก็ได้ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะทุกคนสามารถหาซื้อได้ในร้าน Sephora นะคะหรือว่าจะ pre-order มาจาก IG ก็ได้ค่ะแต่เจลว่าซื้อมาจากร้าน Sephora ก็โอเคนะคะเพราะว่าเราได้ลองผลิตภัณฑ์แล้วก็ได้ลองเนื้อสีด้วยว่าถูกใจเราหรือเปล่าค่ะสำหรับสาวๆที่ไม่ชอบไฮไลท์นะคะก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงนะเพราะว่าไฮไลท์ตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะให้ความรู้สึกมันวาวแต่จริงๆคือหน้าเราไม่ได้มันนะแต่ว่า มันทำให้หน้าเราดูฉ่ำอะเวลาที่เราทาลงไปเนี่ยมันจะเหมือนหน้าสาวเกาหลีอะไรแบบนี้หรือเป็นคนที่แบบหน้ามันโดยไม่ได้ตั้งใจแต่จริงๆคือมันไม่ได้มันเป็นไฮไลท์ที่มันเล่นแสงเล่นเงาแล้วมันสวยมากถ้าใครอยากให้มัน drop ลงมาหน่อยก็ทาแค่แบบ นิดเดียวพอเนาะโอเคค่ะอันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆสำหรับการรีวิวไฮไลท์ของ Becca รุ่นนี้นะคะใครที่อยากติดตามเจลนะคะก็เข้าไปที่ youtube.com/jellstory ได้เลยค่ะหรือว่าเข้าไปที่เว็บ jellstory.com ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเจลขอตัวไปก่อนสวัสดีค่ะ